สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกับคุณครู Chompoonoot ในวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เช่นเคยนะคะและในวันนี้เราจะมาเรียนกันต่อในเรื่องการสำรวจตนเองค่ะซึ่งเป็นเนื้อหาสุดท้ายแล้วนะคะของภาคเรียนนี้ค่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ การสำรวจตนเองนะคะก็คือการเลือกอาชีพที่เหมาะสมกับตนเองค่ะต้องมีการสำรวจตนเองเกี่ยวกับความสามารถนะคะความสนใจและทักษะความชำนาญเฉพาะตัวค่ะเพื่อนำมาใช้เป็นข้อมูลประกอบการวางแผนและการตัดสินใจดังนี้ค่ะ ซึ่งเรื่องแรกนะคะที่เราจะต้องสำรวจตนเองนั่นก็คือเรื่องความสนใจนั่นเองค่ะความสนใจหมายถึงความชอบหรือความต้องการของแต่ละบุคคลซึ่งแต่ละบุคคลนะคะมีความสนใจและความชอบที่แตกต่างกันไปค่ะถ้ามีความชอบส่วนตัวหรือต้องการประกอบอาชีพใดนะคะก็จะเกิดแรงจูงใจให้พยายามหาหนทางศึกษาเกี่ยวกับอาชีพนั้นและประกอบอาชีพนั้นให้ประสบความสำเร็จค่ะตัวอย่างเช่นนะคะถ้าต้องการประกอบอาชีพแพทย์หรือหมอนะคะเพราะว่าเป็นอาชีพที่สามารถช่วยชีวิตคนได้นะคะก็จะพยายามศึกษาเรียนรู้จนกระทั่งเรียนจบและสามารถประกอบอาชีพแพทย์ได้ในที่สุดค่ะ การสำรวจตนเองเรื่องที่2นะคะเราจะต้องสำรวจเกี่ยวกับความสามารถของเราค่ะความสามารถนะคะหมายถึงความรู้ของแต่ละบุคคลและผลของการปฏิบัติสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงคุณภาพประสิทธิภาพทางร่างกายและสติปัญญาค่ะซึ่งถ้ามีความสามารถทางด้านใดแล้วนะคะก็จะช่วยส่งเสริมให้ประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพเกี่ยวกับความสามารถทางด้านนั้นค่ะดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ ซึ่งถ้าเรานะคะชอบทำงานที่เกี่ยวข้องกับเครื่องมือเครื่องใช้เครื่องจักรกลนะคะสามารถหยิบจับและใช้เครื่องมือได้อย่างคล่องแคล่วนะคะเราก็จะเหมาะสมกับอาชีพวิศวกรและช่างซ่อมค่ะ ต่อไปนะคะถ้าเราชอบทำงานที่เกี่ยวกับตัวเลขนะคะการแก้ปัญหาเป็นลำดับขั้นตอนถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้อื่นอาชีพที่เหมาะสมกับความชอบนี้นะคะก็ได้แก่นักคณิตศาสตร์ครูสอนคณิตศาสตร์พนักงานธนาคารพนักงานบัญชีค่ะ ถ้าเรานะคะมีความชอบในการทำการค้นคว้าหาความรู้ใหม่ๆ สนใจใคร่รู้เกี่ยวกับความเป็นไปตามธรรมชาติ เป็นคนช่างสังเกต ช่างซักถาม และต้องการค้นหาคำตอบในสิ่งที่ตนเองสงสัยนะคะ เราก็จะเหมาะสมกับอาชีพนักวิทยาศาสตร์ และนักวิจัยค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ ถ้าชอบพบปะผู้คน มีความสามารถในการพูดนะคะ เพื่อเชิญชวนและโน้มน้าวใจผู้อื่น อาชีพที่เหมาะสมกับความชอบนี้นะคะ ก็ได้แก่ อาชีพค้าขายค่ะ นักการเมือง นักพูด ประชาสัมพันธ์ นักจัดรายการวิทยุ และพิธีกรค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าเรามีความชอบในการทำงานในเชิงสร้างสรรค์ ใช้จินตนาการสร้างสรรค์ผลงานที่ออกมาเป็นรูปธรรมให้ผู้อื่นได้เข้าใจนะคะ ด้วยความปราณีตและความสวยงาม อาชีพที่เหมาะสมก็คือจิตรกรค่ะ งานโฆษณาและนักแสดงค่ะ แต่ถ้าเรามีความชอบในงานที่คอยช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ ให้ความสนใจเอาใจใส่ดูแลและบริการผู้อื่น อาชีพที่เหมาะสมกับความชอบนี้นะคะ ก็ได้แก่ แพทย์ พยาบาล พนักงานต้อนรับค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ ถ้าเรามีความชอบนะคะ ที่จะทำงานที่เกี่ยวข้องกับการค้นคว้า หาความรู้เรื่องราวต่างๆจากการอ่าน และถ่ายทอดความคิดเห็นด้วยการขีดเขียนนะคะ อาชีพที่เหมาะสมได้แก่ นักเขียน บรรณาธิการ นักวิชาการ และครูหรืออาจารย์ค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ ถ้าเราเป็นคนชอบปลูกต้นไม้ เลี้ยงสัตว์ และได้ผลผลิตที่ดีจากการเอาใจใส่ดูแลนะคะ อาชีพที่เหมาะสมกับความชอบนี้นะคะ ก็ได้แก่เกษตรกร และชาวประมงค่ะ เด็กๆลองสำรวจความสนใจและความชอบของตนเองดูนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกอาชีพในอนาคตค่ะ และข้อมูลอย่างต่อไปที่เราจะใช้ในการสำรวจตนเองนะคะ อย่างที่ 3 ค่ะ ก็คือทักษะนั่นเองค่ะ ทักษะหมายถึงความชำนาญที่เกิดจากการฝึกปฏิบัติกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งบ่อยๆ จนสามารถปฏิบัติกิจกรรมนั้นได้อย่างคล่องแคล่ว รวดเร็ว และถูกต้อง ซึ่งถ้าเรามีทักษะด้านใดแล้วนะคะ ก็จะมีความมั่นใจ และสามารถทำงานที่จะต้องใช้ทักษะนั้นได้ดีค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเรามีทักษะในการใช้เครื่องมืองานช่างทุกชนิดนะคะ ก็จะสามารถประกอบอาชีพช่างซ่อมแซมสิ่งของเครื่องใช้ได้ดีค่ะ แต่ถ้าเรามีทักษะในด้านของการวาดภาพ ก็จะสามารถประกอบอาชีพนักออกแบบผลิตภัณฑ์ หรือจิตรกรได้ดีค่ะ และถ้าเรามีทักษะทางด้านภาษาต่างประเทศนะคะ ก็จะสามารถประกอบอาชีพเป็นมัคคุเทศก์ได้ดีนั่นเองค่ะ ซึ่งเวลาที่เราทำกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งบ่อยๆแล้วนะคะ ก็จะเกิดทักษะหรือความชำนาญนั่นเอง เมื่อเรามีความชำนาญแล้วนะคะ เราก็จะมีความมั่นใจ และสามารถทำงานสิ่งนั้นออกมาได้ดี หรือว่าประกอบอาชีพนั้นได้ดีนั่นเองค่ะ สรุปนะคะในการสำรวจตนเอง เราจะใช้ข้อมูลทั้งหมด 3 ด้านดังนี้ค่ะ 1. ความสนใจ 2. ความสามารถ และ 3. ทักษะค่ะ ซึ่งเนื้อหาต่อไปที่เราได้เรียนในหน่วยนี้นะคะ ก็คือเรื่องคุณธรรมในการประกอบอาชีพค่ะ คุณธรรมในการประกอบอาชีพนะคะ คือการกระทำที่เป็นประโยชน์ต่อการประกอบอาชีพ ซึ่งก่อให้เกิดผลผลิตและรายได้ โดยไม่เบียดเบียนหรือทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน และเป็นที่ยอมรับของสังคมค่ะ ผู้ประกอบอาชีพทุกคนนะคะ จะต้องมีคุณธรรมในการประกอบอาชีพ เพื่อธำรงศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ เกิดความภาคภูมิใจในตนเอง ช่วยส่งเสริมบุคลิกภาพที่ดี สร้างความสำเร็จ มั่นคง และปลอดภัยในการประกอบอาชีพค่ะ ซึ่งคุณธรรมพื้นฐานที่ผู้ประกอบอาชีพทุกคนควรมีนะคะ ได้แก่ 1. ความซื่อสัตย์ คือการประพฤติตรงและจริงใจ ไม่คิดคดทรยศ ไม่คดโกงนะคะ และไม่หลอกลวงผู้อื่นค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ไม่โกงเครื่องชั่งเมื่อขายผลไม้ให้ลูกค้า ไม่จูงใจทอนเงินผิดเมื่อลูกค้าจ่ายเงินซื้อสินค้านะคะ ไม่รับสินบนค่ะ 2 นะคะ ความขยันอดทน คือการทำงานอย่างแข็งขันไม่ปล่อยปละละเลย ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคและความล้มเหลว มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะไปถึงเป้าหมายที่วางไว้ค่ะ ด้วยการปฏิบัติอย่างจริงใจและตั้งใจค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ เมื่อได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาให้ทำบัญชีรายรับรายจ่ายของบริษัท ให้เสร็จภายใน1วัน ก็จะต้องทำให้เสร็จค่ะ แม้จะต้องทำงานล่วงเวลานั่นเองค่ะ คุณธรรมพื้นฐานที่ผู้ประกอบอาชีพทุกคนควรมีข้อต่อไปนะคะ ก็คือความยุติธรรมค่ะ คือการไม่เอนเอียงเข้าข้างใดข้างหนึ่งนะคะ โดยใช้อารมณ์ของตนเองเป็นใหญ่ หรือเห็นแก่ผลประโยชน์ของตนเองมากกว่าผลประโยชน์ของลูกค้าหรือส่วนรวม ควรใช้เหตุผลในการคิดวิเคราะห์เพื่อตัดสินใจ และคำนึงถึงความเสมอภาคที่มนุษย์ทุกคนมีเท่ากันค่ะ คุณธรรมอย่างที่4นะคะ ความรับผิดชอบ คือการตระหนักถึงผลที่จะเกิดขึ้นต่อผู้บริโภคหรือลูกค้า รวมถึงสังคมและสิ่งแวดล้อมค่ะ ซึ่งทำได้โดยผลิตสินค้าหรือบริการที่มีคุณภาพสมราคา และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ โรงงานอุตสาหกรรมบำบัดน้ำเสียก่อนที่จะปล่อยลงในแม่น้ำลำคลองค่ะ หรือเรียกคืนสินค้าไร้คุณภาพและหมดอายุจากร้านค้าโดยไม่ให้จำหน่ายแก่ผู้บริโภค แล้วนำสินค้าใหม่มาจำหน่ายแทนค่ะ สรุปนะคะ คุณธรรมพื้นฐานที่ผู้ประกอบอาชีพทุกคนควรมีได้แก่ 1 นะคะ ความซื่อสัตย์ค่ะ 2. ความขยันอดทน 3. ความยุติธรรม 4 นะคะ ความรับผิดชอบค่ะ และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดที่เราได้เรียนในวันนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูแบบทดสอบหลังเรียนกันค่ะ ซึ่งเป็นแบบทดสอบในหน่วยที่ 7 เรื่องงานอาชีพนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะทำแบบทดสอบผ่านทาง Google Form จำนวน 10 ข้อ 10 คะแนนค่ะ โดยคุณครูนะคะจะส่งลิงก์ให้ทางไลน์กลุ่มค่ะ เมื่อเด็กๆได้รับลิงก์แล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนคลิกเข้าไปในลิงก์ได้เลยค่ะ จากนั้นพิมพ์ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วกดถัดไป จากนั้นก็สามารถลงมือทำแบบทดสอบทั้ง 10 ข้อได้เลยค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนเนื้อหาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเด็กๆนะคะ มีข้อสงสัยสามารถสอบถามคุณครูเพิ่มเติมผ่านทางไลน์ส่วนตัวได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ